สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกอยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะกอยก็ เข้าสวนที่บ้านนะคะ ก็อันนี้เป็นต้นฤาษีผสมเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาเพื่อนๆมาทัวร์โรงเรือนมาดูต้นยิมโนของกอยกันนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ ก็ใครที่เลี้ยงแคคตัสเนาะ เวลาที่เราจะรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็รดเฉพาะตอนเวลาที่ดินแห้งนะคะกอยก็รดประมาณ 1 สัปดาห์ก็ประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกนะคะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเนาะ เท่าที่เห็นก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็คือรดน้ำก็จะใช้แบบว่า ให้น้ำมันเป็นฝอยๆนะคะ เพื่อที่ว่า น้ำจะได้ไม่แบบ แรงมากจนทำให้หินหรือว่าดินเนี่ยกระเด็นออกนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหล่าพวกไม้กราฟนะคะ ก็มีนิดหน่อยนะคะ เวลาไปไหนเจอต้นไหนถูกใจก็ซื้อนะคะ อันนี้คืออยู่ในโรงเรือนเล็กๆที่หน้าบ้านก่อนนะคะ ก็คือ ขนาดไม่ใหญ่มากก็พยายามสะสมต้นที่เห็นว่า เอ๊ะ อันนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเก็บมา ก็รดจนมันชุ่มๆเลยนะคะ เหมือนว่าให้มันทะลุออกไปนอก ออกไปใต้ก้นกระถางเลย ถ้าเกิดใคร เลี้ยงแคคตัสก็จะทราบว่าเขาแบบไม่ชอบให้น้ำขังนะคะ แต่ว่าต้นไม้นะคะ ยังไงก็ต้องการน้ำเนาะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแอสโต ขนอาจจะแบบดำๆนิดนึงนะคะ ฝุ่นเยอะ แล้วก็พวกนี้เป็นต้นพวกแมมขนนกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชอบนะพวกนี้ เพราะว่าดูแล้วเวลาเขาออกดอกน่ารัก เดี๋ยวเรามาเริ่มดูยิมโนของพลอยดีกว่า กระถางนี้ก็คือเอามาแปะๆเอาไว้นะคะ ล่อราก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ล่อรากเอาไว้ แบบแปะเอาไว้แบบนี้นะคะ อยู่ในโรงเรือนเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็คือ ที่ซื้อมาแล้วก็มีรากแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะวางเรียงๆยังไงดี เพื่อนๆมีประเภทไหนชนิดไหนกันบ้างคะ อันนี้ก็พลอยก็มีประมาณนี้นะ อันเนี้ยดอกหลุดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ผสมนะ มีทั้งยิมโน มีทั้ง LB นะคะ ก็ เวลาเรากอยไปไหนก็เจอก็ซื้อถาดนั้นก็คือเพาะเล็กๆเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งรดน้ำเสร็จเห็นไหมคะ ดอกชุ่ม ชุ่มฉ่ำมาก อันนี้มีดอกนะคะ สวยไหม กอยก็จำชื่อโคลนไม่ค่อยได้นะคะ ตอนซื้อมาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะเป็นพวก Pink Diamond เนาะ เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ Pink Diamond มีหลายต้นนะคะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ละต้นเนี่ย ตอนซื้อมานะคะ ก็พยายามที่จะจำแล้ว แต่ก็จำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกโคลนหนึ่ง อันนี้ก็เป็น Pink Diamond แต่ว่าไม่ได้จะดูแบบสวยมากนะคะ ก็คือซื้อเก็บๆเอาไว้ เป็นสันแบบนี้นะคะ ก็คือซื้อมาเก็บๆเอาไว้ แต่ก็มีต้นที่กอยชอบๆอยู่หลายๆต้นนะคะ อย่างเช่น ถ้ามาในโซนมุมนี้ก็จะเป็นยิมโนเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาเลี้ยงนานแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า น้องเขาก็มีหน่อมา ต้นนี้ก็ชอบมาก คือสีสวยมากนะคะ เหมือนแบบ หลายๆสีอยู่ในอันเดียวกัน อยู่ในต้นเดียวกัน แล้วก็ถัดมาข้างๆกันก็เป็น มีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าคนละต้นกันเห็นไหมคะ มันเหมือนมันเรืองแสงเลยค่ะ สวยไหม ที่เห็นกลมๆนั่นก็คือปุ๋ยนะคะ ออสโมโคสนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่แบบว่าชอบที่สุดในโรงเรือน แล้วก็เลี้ยงมาตั้งแบบนานนานแล้วนะคะ ซื้อมาจากกระท่อมลุงจร เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวย ตอนซื้อมาเขาไม่ได้เป็นลายแบบนี้นะคะ จะเป็นลายสีแบบออกชมพูเยอะกว่านี้ ก็บางต้นก็เป็นแบบนี้ค่ะ สีม่วงๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆมีสีไหนกันบ้างเอ่ย วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยพามาดู อันนี้กำลังจะออกดอกแล้วเห็นไหมคะ LB สีซีดนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องตากแดดโดนแดดเต็มๆนะคะ โดนตรงๆเลย อันนี้เป็นเดย์ดรีมนะจ๊ะ เห็นตุ่มเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็มีดอกนะ ไม่รู้จะเกิดดอกมาทำไมนะคะ เล็กขนาดนี้เนาะ น่าจะให้เขาโตซะมากกว่า ไม้กราฟนะคะ ก็จะออกหน่อง่ายนะคะ ใครที่อยากให้แบบได้หน่อเยอะๆก็ซื้อไม้กราฟนะคะ แล้วก็มาเด็ดหน่อแล้วก็มาชำรากเอา เนี่ยค่ะ สดชื่น อันนี้หน่อเยอะมาก แต่ว่าหน่อเล็กเกินไปก็ปักไม่ขึ้นนะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีหน่อนะคะ แล้วก็ หน่อลูกตัวเล็กๆของเขาอะค่ะ ก็ยังออกดอกอีกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่กอยชอบมากนะคะ อันนี้มีรากนะคะ ก็มันไม่ได้ด่างทุกพลูนะคะ เวลาที่เราซื้อแคคตัสมาเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราต้องลุ้นอีกทีนึงนะคะว่า ด่างมันจะกระจายรอบต้นไหม อย่างต้นเนี้ยค่ะ โตแล้วนะคะ ก็คือ ไม่ด่างแล้วนะจ๊ะ 3 พลูนี้ก็คืออยู่อย่างนี้เลย แต่ว่ากอยก็ยังเลี้ยงเขานะคะ จะเห็นว่าตรงด่าง สีกับตรงพูสีเขียวอะตรงพูสีเขียวมันคือโตดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ซื้อไป ที่เอาป้ายแปะ450คือไปซื้อมาราคานี้จริงๆนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านจะตั้งเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่กอยเอามาแปะๆเอาไว้นะคะ คือล่อให้มันโตนะคะ ล่อรากด้วย แล้วก็เลี้ยงให้โตด้วย แต่ว่า ถ้าแยกกระถางกันมันก็เปลืองพื้นที่ ส่วนตรงนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะจ๊ะ เพาะเองเลยก็จะมีเชื้อด่างนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโตไม่เท่ากันนะคะ กอยก็ โรยโรยโรยไปมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ วัสดุปลูกของการเพาะเมล็ดของกอยนะคะ ก็ใช้เป็นพีทมอสนะคะ ผสมกับสตาร์เกิลจี แล้วก็มีออสโมโคสอยู่ข้างในนิดหน่อย ก็แล้วแต่แต่ละคนจะเลี้ยง โอ้ยจะหล่นจะหล่น เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือแยกออกมาแล้วนะคะ เอามาแยกออกมาจากกระถางแน่นๆมาปักเรียงๆกัน เนี่ยค่ะ อันนี้เห็นครึ่งนึงนั่นคือกระถางคว่ำไป ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นต้นแมมเห็นไหมคะ ดอกน่ารัก น้องก็จะเอียงๆนิดนึง เนื่องจากหาแสงนะคะ แม้ว่าจะอยู่ ในโรงเรือนก็ตามนะคะ แสงมันก็จะ ต้องหา ต้นไม้ก็จะต้องหาแสงอยู่อย่างดี อยู่ดีนี่ อันนี้ก็เป็น ทั้งหมดนะคะ ที่กอยพาทุกๆคนมาชมเนาะ ในโรงเรือนของกอยนะคะ วันหยุดทำอะไรกันบ้าง ขอให้มีความสุขกับ วันหยุดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนละกัน ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วย เดี๋ยวคราวหน้ากอยไม่รู้ว่ากอยจะพาเพื่อนๆไปไหนอีก ขอบคุณที่ติดตามคลิปการพาไปเที่ยวของกอยด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสกอยจะพาไปอีกนะ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ